สวัสดีครับ ก็อ่ะอันนี้ไม่รู้น่าจะเป็นคลิปแรกเนาะในการถ่ายชีวิตในอเมริกา ก็ของพวกเราสามคนละกัน เราก็มีเราเป็นครอบครัวเล็กๆนะครับ มาอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วกันพาไปเที่ยวทะเล เติมน้ำมันที่ปั๊มเซเว่นอีเลฟเว่น โอเค ช่วงนี้ราคาน้ำมันที่เราเติมนะ เราเติม เก้าสิบเอ็ด ก็เป็น premium unleaded แก๊สโซฮอล์น้ำมันมันเคยแพงกว่านี้นะครับ ช่วงนี้มันลงมาเยอะละ ปั๊มบริการตัวเองเนาะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเติม เก้าสิบเอ็ด สามสิบ เหรียญ
ตอนนี้ ราคาที่เท่าไหร่ละ
หก
หกเหรียญ
เหรียญเออ ใส่ card อ่ะ leave อ่ะ select gauge เก้าหนึ่ง
ป๊าป๊า
ครับ แป๊บนึง วันนี้เราเอาที่สามสิบสามสิบจุดศูนย์ห้า ป่ะ
อันนี้
ก็รอ receipt
อืม อืม รอ receipt แป๊บหนึ่ง
ป๊าป๊าอันนี้มันสามสิบห้าเกินไปนิดนึง
ออกละ ไป
มาดูค่าเสียหายวันนี้ สามสิบจุดศูนย์ห้า ได้ สี่จุดเก้าแปดสี่ แกลลอน
ดูข้างหน้าดิ
วันนี้อากาศดีมาก เป็นช่วง summer ของที่นี่ โอ้ย เต็มเลย น้องพาเดินไปก่อน
Torrey Pines State Beach ครับ นี่นะครับทางถ้าย้อนศรนี่ยางแตกเลยนะเนี่ย เขาก็เขียนเตือนละนะครับ อยู่ที่ อ่า all day สิบเหรียญ ถ้าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสแล้วก็ศุกร์ถึงวันอาทิตย์ สิบห้า เหรียญ all day cash or visa no change given ก็คือไม่ไม่ทอนเงินครับซื้อ ticket เสร็จต้องวางไว้หน้ารถให้เห็นเลย เวลา ranger เขามาตรวจเจ้าหน้าที่มาตรวจก็จะเห็นว่า อ๋อ รถคันนี้จ่ายตังค์แล้ว นี่ทุกคัน นี่ก็ห้องน้ำอ่ะ เราไปดูห้องน้ำ น้ำก็ all gender ครับ restroom ก็สะอาดอยู่นะ ที่ล้างตัวเวลาคนมาเล่นทะเล มันจะมีปุ่มปุ่มให้กด มีปุ่มข้างล่างตั้งแต่ล้างรองเท้าอ่ะปุ่มล่างล้างรองเท้าอ่ะปุ่มบน นี่กดผิด ปุ่มบนอาบน้ำปุ่มล่างปุ่มล่างปุ่มล่างล้างรองเท้า แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งเออความสูงของเด็ก นี่ความสูงของเด็กอยู่ฝั่งนี้เลย
ตรงนี้ใกล้มาก ทั้งจอดรถแล้วก็ห้องน้ำอาบน้ำแล้วก็เข้าหาดเลย ดูเด็กๆกิจกรรม ทุกคนชอบ activity กัน เข้าแล้วเราจอดรถตรงนู้น
อ๋อเดี๋ยวมัน
อ่า จอดรถตรงฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
ริมถนนฟรี แล้วก็เดินย้อนเข้ามา
แต่ฝั่งนี้ถ้าเสียตังค์นะ
อ่าใช่แต่สะดวก
ถึงว่าทำไมฝั่งฝั่งนี้คนเยอะนะ
อ่า
สะดวกมากยอมจ่ายสิบเหรียญ
สะดวก
all day ไปเลย
เออ แล้วก็หาดก็ตื้น เด็กเล่นได้สบาย
หาดเรียบร้อยเออ
รอบหน้ามา
โอเค
ทางนี้บ้าง
บรรยากาศตอนจบ
นะ
บอกว่าตอนจบอะเอาบรรยากาศพวกนี้ให้ดูแล้วกันจริงๆ จุดที่ปลอดภัยที่นี่นะครับ ถ้าจะเล่นน้ำควรจะเล่นอยู่นี่ มันจะมี lifeguard เนี่ยเขาจะคอยดู เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นจุดที่ปลอดภัยจริงๆ ควรจะเลือกเล่นที่มี lifeguard ที่เขา on duty อยู่ จะปลอดภัยสุดละ คือคนเยอะมากจริงๆครับ แต่ว่าเขาจะไม่ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่มีอาหารขายนะครับ ตามหาดแถวเนี้ย ไม่มีเลย ถ้าเป็นบ้านเราก็จะมีพวกส้มตำอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ต้องเตรียมของมาเองแล้วก็เอากลับเองทั้งหมด ด้านหลังของเราที่เป็นเขานู่นน่ะมันเป็นเส้นทางวิ่ง trail เดิน trail ก็ได้ ก็สามารถเดินขึ้นไปบนเขาข้างบนนู้นเลย นี่แม้ก็จะมีคนมาวิ่ง ตรงนี้ถ้ามีทั้งวิ่งทั้ง biking และตรงนี้จุดนี้ก็เป็น bus stop โอ้ สวยมากครับจุดนี้ ใช่แล้วขุดจริงจังเลยที่นี่ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าจะไปที่ไหน ก็ฝากติดตามหน่อยนะครับ